สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวอยู่อีสานโคราชหากินค่ะ มื้อนี้มาปลูกอ้อยเด้อค่ะ แทนบ่าวกบค่ะ บ่าวกบไปวิ่งดินเด้อค่ะ ก็เลยมาปลูกแทนบ่าวกบค่ะ แดดบดค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ แดดบดค่ะ น้ำสิไหลบ่ค่ะมื้อนี้สาวอยู่มาปลูกอ้อยเด้อค่ะ อ้อยเจ้าของค่ะ บ่าวกบปลูกได้นิดนึงค่ะ ก็เลยมาปลูกแทนบ่าวกบเด้อค่ะ มาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้อยู่ที่ป่าอ้อยค่ะ ปลูกอ้อยนำกันเด้อค่ะ ค่ะ นี่ก็ สาวอยู่ก็มากะได้เลี้ยงอ้อยแล้วก็ ฟันอ้อยไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวน้ำไหลค่ะ เพื่อแดดมาค่ะ สาวอยู่มาแต่เช้าเด้อค่ะวันนี้ เรา นี่ค่ะ เราก็จะเลี้ยงอ้อยแบบนี้เด้อค่ะ เราก็จะเอามีด ฟัน นี่ค่ะ ฟันได้ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะ ค่ะ ขั้นแรกเราจะวางอ้อยเป็น ล็อกๆเด้อค่ะ แล้วก็ มาแก้แล้วก็เรียง ใส่ร่องไว้อย่างนี้แหละค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะนี่ ใส่ร่องไว้อย่างนี้ ขั้นตอนต่อมาแล้วก็ ฟันค่ะ ฟันให้เป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ เป็นท่อนๆ เราจะได้น้ำมาจะได้เหยียบค่ะ ฟันท่อนๆเป็นแถวเป็นแถวไว้เด้อค่ะ ไว้หลายๆแถวค่ะ เดี๋ยวน้ำมาเหยียบบ่ทัน ค่ะ เราอยู่ก็มาแต่เช้าเด้อค่ะ ฟันไว้หลายหลงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอน้ำอย่างเดียว <laughs> ท่านมีแดด สาวอยู่ใส่น้ำโซลาร์เซลล์เด้อค่ะ อาศัยแดดค่ะ แต่ตอนนี้แดด วันนี้น่าจะแดดบดเมื่อวานมีแดดเด้อค่ะ เสียงว่ามันจะเหมือนจะมีฝนแล้วค่ะ ถ้าแดดมาน้ำก็จะไหล ถ้าแดดไม่มาน้ำก็ไม่ไหลเด้อค่ะ เราก็ต้องรอค่ะ ค่ะ สาวอยู่ฟัน อ้อยไว้หลายเติบเด้อค่ะ ไว้หลายลงค่ะ ค่ะ อัดอ้อยเต็มที่เด้อค่ะ ไถทิ้งประมาณสองไร่เด้อค่ะนี่ แต่ว่าก็ปลูกบ่หมดค่ะ จะไว้ปลูกมันสำปะหลังนำค่ะ อันนี้ก็บ่าวกบเหยียบแล้วเด้อค่ะ เหยียบเสร็จแล้วค่ะ ถ้าฝนตกมาใส่ก็พอดีเด้อค่ะ เหยียบหลายวันแล้วค่ะ ต่อทอมาแต่พุ่นเด้อค่ะนู้นกระท่อมค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะใส่สายน้ำหยดเด้อค่ะ นี่ค่ะบ่าวกบปลูกหลายๆเติบเด้อจ้ะ ดูว่ามันจะมีแดดไหมค่ะเบิ่งมื้อนี้ เบิ่งฟ้าค่ะ เมื่อวานแดดอยู่เด้อค่ะ น้ำบ่ทันไหล ค่ะ เราตัดอ้อยแล้ววางเป็นร่องๆอย่างนี้นะคะ จะได้ให้เหยียบทันค่ะ อายุก็บ่ได้ออกไปไหนเด้อค่ะก็ถ่ายคลิปแจกพี่น้องเบิ่ง แต่ละมื้อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ไปรับจ้างแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวก็มาปลูกอ้อยแหน่ค่ะ เดี๋ยวก็สิได้แหย่มดแดงเนาะค่ะ น้ำมาแล้วบ่นะ แสดงว่าน้ำไหลแน่นะคะ น้ำมาแล้วค่ะ เนี่ยเราก็จะเหยียบอย่างนี้ไปแล้วค่ะ เหยียบจุ่ม ใส่บูทเหยียบด้วยค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่ง ก็จังบูทสาวอยู่รั่วนิดนึงวะ ต้องไปเปลี่ยนบูท บูทตัวนี้รั่วค่ะ น้ำไหลมาแล้วค่ะ เหยียบ นี่ค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ ไหลพอแห้ง น้ำโซลาร์เซลล์มาแล้ว เราก็จะเหยียบไปเรื่อยๆ เหยียบใส่บูทเหยียบแล้วค่ะ ค่ะ อืม สาวอยู่เหยียบไปเมื่อกี้เด้อค่ะนี่ อันไหนโผล่แล้วก็เอาตีน นะคะ อันไหนโผล่อย่างนี้นะคะ น้ำไหล นิดหน่อยดึงมา น้ำกำลังไหลค่ะ มื้อนึงก็ได้หลายร่องเด้อค่ะ เราอยู่กะ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกอ้อยเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะ ที่เบิ่งสาวอยู่ค่ะ อีสานโคราชหากิน สวัสดีค่ะ